ตก นะฮะโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปที่ มี CNN เป็นหัวหอกสำคัญนะฮะซึ่งก็ได้รับคำชมเชยฮะเพราะว่าหลักคิดของพิธานั้นเป็นนักเรียนที่จบใน ประเทศสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญต้องการให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงฮะเป็นสหรัฐอเมริกาให้มากที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้ก็ผมก็มาอยู่บนดอยอินทนนท์นะฮะอีกรอบหนึ่งในขณะที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวายนะฮะก็มานั่งอยู่บนดอยอินทนนท์พักผ่อน นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ แน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยเฉพาะสำนักข่าว CNN นะฮะได้สัมภาษณ์ นะฮะทางพิธาเดี๋ยวไปดูปรากฏการณ์ทั่วโลกกันก่อนนะครับแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน เริ่มต้นจากสภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันก็ลงจากข้อมูลเศรษฐกิจจีนนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ปิดลบนะครับทองคำลงจับตาการเจรจาเพดานหนี้ ราคาน้ำมันปรับลดนะครับจากข้อมูลเศรษฐกิจของจีน ชาติผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ของโลกที่อ่อนแอเกินคาดส่วน Wall Street นะครับปิดลบ การคาดการณ์ ผลประกอบการบริษัทและคาดความกังวลเกี่ยวกับการเจรจาขยายเพดานหนี้ในสหรัฐอเมริกาและปัจจัยหลังเองนี้ก็ฉุดให้ทองคำนั้น ปรากฏว่าขยับลง นะครับนั่นก็เป็นปัจจัยหลักที่เกิดขึ้นในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจในขณะที่เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็เร่งเร้าให้อังกฤษ และดัชนะครับลุยตั้งพันธมิตรนะครับจัดหาเครื่องบินรบให้กับยูเครนเพื่อสู้กับทางฝั่งของรัสเซีย นายกรัฐมนตรีริชีซูเน็กแห่งสหราชอาณาจักรและมาร์ครุตนายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์นะครับให้คำมั่นสัญญาจะสร้างพันธมิตรนานาชาติ สำหรับการจัดหาเครื่องบินขับไล่สนับสนุนยูเครนขานรับข้อเรียกร้องของประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับ ที่เดินทางทัวร์ยุโรปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่ยั่วยุอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของ อังกฤษนะครับดิทรัชนะครับเยือนไต้หวันเร้าตะวันตกต้องสู้ศึก สงครามเย็นกับทางฝั่งจีน ดิ ลิซ ทรัสนะครับอดีต นายกรัฐมนตรีของอังกฤษซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนไต้หวันจะเปิดฉากปะทะกับจีนนะครับรวมไปถึงริชชี่ ซูแน็กฮะผู้นำสหราชอาณาจักรคนใหม่ปัจจุบัน อย่างเต็มกำลังในข้อเรียกร้องที่ขอให้ตะวันตกเอาจริง จังกับปักกิ่งนะชี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเปิดสงครามเย็นกับจีนอีกรอบหนึ่งฮะผู้หญิงคนนี้ก็ปรากฏว่าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ในอังกฤษไม่ได้นะฮะจำเป็นจะต้องลาออก ในขณะที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนและริพับลิกันนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงนะเพิ่มเพดานหนี้นะครับเลี่ยงผิดชำระหนี้ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะฮะจากเดโมแครตและเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับจากรีพับลิกันใกล้บรรลุข้อตกลงหลีกเลี่ยงเค้าลางแห่งการผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ความพยายามเสี่ยงเจอฝันร้ายทางเศรษฐกิจกระตุ้นให้ผู้นำของอเมริกันต้องลดโปรแกรมเยือนเอเชียในสัปดาห์นี้ให้สั้นลง หลังจากการหารือ1ชั่วโมงแมคคาร์ธีบอกกับผู้สื่อข่าวทั้งสองฝ่ายยังคงมีความเห็นต่าง ในข้อตกลงเพดานหนี้นะครับแต่เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะ มีข้อตกลงหนึ่งนะครับภายในช่วงสัปดาห์นี้มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะได้ข้อตกลงฮะตอนนี้อเมริกันกำลังแย่ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยอมรับนะครับระบบ แพทริออตเสียหายในยูเครนหลังจากถูกรัสเซียเข้าทำการโจมตี ระบบป้องกันขีปนาวุธแพทริออตที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกากำลังถูกใช้งานโดยยูเครนมีความเป็นไปได้ว่า จะรับความเสียหายบางส่วนจากการโจมตีของรัสเซียจากการเปิดเผยของ เจ้าที่อเมริกัน2คนนะครับอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าระบบดังกล่าวอยู่เหมือนจะไม่ถึงขั้น จะถูกทำลาย เลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เรือประมงของจีน ล่ม ในมหาสมุทรอินเดียปรากฏว่ามีลูกเรือเสียชีวิตถึง9ขอไปถึง39รายนะครับแล้วก็มีการสูญหายเกิดขึ้น เรือประมงจีนซึ่งมีลูกเรือทั้งสิ้น39คนประสบอุบัติเหตุอับปางกลางมหาสมุทรอินเดียขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกคำสั่งให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งทำการค้นหาผู้ที่รอดชีวิต สถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนฮะรายงานว่าเรือประมงระยะไกลซึ่งเป็นของบริษัทเอกชนฮะมีฐานอยู่ในมณฑลซานตงประสบอุบัติเหตุล่มกลางทะเลลูกเรือ39คนประกอบไปด้วยชาวจีน17คนอินโดนีเซีย17คน และฟิลิปปินส์อีก5คนยังคงสูญหายไม่ทราบชะตากรรม ในขณะที่ อุตสาห์จ่ายแพงฮะหนุ่ม ฟ้องเรียกชดเชยจาก เอมิเรตส์นะครับโบยที่นั่งชั้นธุรกิจเก่าโสโครกไม่เหมือนในโฆษณา ผู้โดยสารวัย 20 ปีรายหนึ่งฟ้องเรียกร้องค่าชดเชยจากสายการบินเอมิเรตส์นะครับเกือบ 5,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียโดยอ้างว่าเครื่องบินที่นำมาใช้บริการนั้นเก่าเกินไปแถมที่นั่งชั้นธุรกิจยังปรับเอนไม่ได้และสกปรกจนน่าขยะแขยงด้วยโปรดีเชฟแมนฮะ นักค้าพลังงานวัย 20 ปีจากเมืองเพิร์ธเดินทางถึงเอมิเรตส์ปีละเกือบ 20 ครั้งออกมาบ่นอุบกับสภาพของที่นั่งชั้นธุรกิจนะ First Class บน flight ล่าสุดเขามองว่าไม่คุ้มค่า 3,240 ดอลลาร์ออสเตรเลียราว 73,600 ที่ต้องจ่ายไปนะก็มีการฟ้องร้องสายการบิน ในขณะที่เกาหลีเหนือนะสับนาโต้สมคบคิดกับทางญี่ปุ่นฮะหาทางขยายอิทธิพลในเอเชีย กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือนะครับอ้างว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้กำลัง เพิ่มอิทธิพลในเอเชียอ้างถึงการสมคบคิดกับทหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบ้าน เจ้าบ้านฮะต้อนรับแทนทูตของพันธมิตรทหารกลุ่มนี้เมื่อเดือนที่แล้วและยังมีการพูดคุยหารือเกี่ยวกับแนวทางการยกระดับ การช่วยเหลือของทั้งสองฝ่ายด้วย นะครับในขณะที่ประธานสภาของไต้หวันยกย่องญี่ปุ่นฮะแล้วก็เกาหลีใต้ฟิลิปปินส์จับมือสร้าง วงเสี้ยวแห่งการป้องกัน สกัดอิทธิพลของจีน เหยียวซีคุนนะครับประธานสภานิติบัญญัติ ของไต้หวัน ได้กล่าวชื่นชมญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฟิลิปปินส์ที่ร่วมมือกับไต้หวัน และสหรัฐอเมริกาสร้างวงเสี้ยวแห่งการป้องกันเพื่อขัดขวางสยายอิทธิพลของจีนในอินโดแปซิฟิก เหยวซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนวอชิงตันได้กล่าวต่อสถาบันฮัดสันนะครับว่าคอมมิวนิสต์จีน และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมองไต้หวันเป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งที่จะก้าวไปสู่การครอบงำโลก นะครับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนจึง ต้องการเห็นตะวันออกรุ่งเรืองและตะวันตกเสื่อมถอยดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่าการป้องกันไต้หวันถือว่าเป็นการป้องกันยุโรป และสหรัฐ ด้วย นะครับในขณะที่ชายเชอร์ปานะครับ ทุบสถิติขึ้นอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์คนเดียวนะครับถึง 27 ครั้ง ชาวเชอร์ปาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นครั้งที่ 27 นะครับทำลายสถิติเดิมที่ตนเองเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ นะครับซึ่งคามีริตาเชอร์ปาวัย 53 ปี ปีนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในระดับ 80,000 ขออภัยฮะ 1,849 เมตร เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาโดยนำทางนักปีนเขาต่างชาติคนหนึ่งขึ้นไปตามสันเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจคือตะวันตกชื่นชมพิธาฮะก้าวไกลเดินสายสัมภาษณ์ CNN นะครับเป็นภาษาอังกฤษชัดเจนถ้าเป็นไปได้นายกจะทำให้ไทยปลอดจากกองทัพหลังเคยด้อยค่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้หากมีผู้นำฉลาดพอ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับผู้นำของก้าวไกล เดินทางให้สัมภาษณ์สื่อนอกเป็นภาษาอังกฤษตอบชัดเจนหากได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะ ทำให้ประเทศไทยปลอดจากกองทัพเข้ายุ่งการเมือง หลังก่อนหน้าเคยด้อยค่ากองทัพชี้ถึงขั้นไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้หากมีผู้นำที่ฉลาดพอ ยันสร้างไทยให้กลับมาผงาดในเวทีโลกผ่านระบบโลกาภิวัตน์ นะครับสำนักข่าว CNN รายงานถึงการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกจากผลโหวตทั่วไปนะครับแล้วออกมาชี้ว่าหากว่าตัวเองได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะทำให้ประเทศไทยปลอดจากกองทัพ นะครับเกิดขึ้นไทยต้องอยู่ภายใต้ กองทัพรักษาการของพลเอกประยุทธ์ที่ออกจากการทำรัฐประหารเมื่อปี 2014 ในสมัยอดีต นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยพิธาวัย 42 ปีที่สื่อนอกต่างยกย่องว่าเป็นคนรุ่นใหม่หัวนอกมีดีกรีจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และสามารถให้สัมภาษณ์กับ เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างแตกฉานฟังรู้เรื่องแสดงจุดยืนในเรื่องของการให้สัมภาษณ์เขาจะทำให้ไทยมี 3D ได้แก่ปลอดทหารปลอดจากการผูกขาดและปลอดจากการรวมศูนย์ เดี๋ยวเขากล่าวว่านะครับ การปลอดทั้ง3ขานี้จะเป็นหนทางเดียวที่ จะให้พวกเราสามารถทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อีกครั้ง และทำให้มั่นใจว่าไทยจะกลับ เข้าข้างนะฮะกลับเข้าสู่เวทีโลกและมั่นใจว่าไทยนั้นจะยังคงได้ประโยชน์และในเวลาเดียวกันก็ได้ประโยชน์จาก นิยามของคำว่าโลกาภิวัตน์นะครับเขากล่าวว่าการที่พรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จล้มช้างได้ และเป็นที่จับตาไปทั่วโลกเป็นจำนวนประชาชนที่เดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งเป็นจำนวนมาก ไม่เฉพาะคนรุ่นใหม่เท่านั้นแต่เป็นคนทั่วทุกภาคส่วนแสดงให้เห็นว่านโยบายหาเสียง มีความสมเหตุสมผล นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าหวั่นไหวมากพิธาย้ำว่านะครับเป็นที่ชัดเจนว่าประชาชนเรียกร้องเปลี่ยนแปลงที่นี่ประเทศไทย มันเป็นที่ชัดเจนว่านะครับความคิดเห็นแห่งยุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงและพวกเขาได้พัฒนาประชามตินี้นะครับสำหรับวันใหม่นะครับแล้วก็เขาได้ให้สัมภาษณ์อื่นๆอีกยาวเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ Newsweek ของสหรัฐอเมริการายงานว่าสสรีพับลิกันจากเคนตักกี้และประธานคณะกรรมาธิการตรวจสอบการปฏิรูปประจำสภา ของสหรัฐอเมริกาเจมส์นะครับ โคเมอร์เสนอว่าสหรัฐควรตั้งกองกำลังทหารในเม็กซิโกหรือประจำการชายแดนเป็นอย่างน้อยเพื่อปกป้องคนอเมริกันใน นิววิกกี้แต่กลับเป็นว่าออกแสดงความคิดเห็นเช่นนี้สร้างความไม่พอใจให้กับประธานาธิบดีของเม็กซิโกถึงขั้นส่งคำเตือนนะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะในเชิงปรากฏการณ์ เชิงการวิเคราะห์สถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไงทั่วโลกนะครับต้องยอมรับนะ การแผ่อิทธิพลของฝั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งมีฟิลิปปินส์นะครับ ญี่ปุ่นนะฮะไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้ กำลังถูกครอบงำโดยฝั่งสหภาพยุโรปโดยมีสหรัฐเป็นแกนนำ นะครับผู้นำของเกาหลีใต้ผู้นำฟิลิปปินส์และก็โดยเฉพาะไต้หวันเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะ pro ว่าสามารถทำได้พยายามจะดึงนาโต้ นะฮะเข้ามาแทรกแซงในฝั่งของเอเชียจนประสบความสำเร็จ ในขณะที่พยายามที่จะลดอิทธิพลนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับก็เดินทางมาสนับสนุนไต้หวัน มากขึ้นแน่นอนฮะจะต้องมีการซื้ออาวุธจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา และอังกฤษเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ในเรื่องของพิธาตอนนี้นะครับจนถึงขณะนี้หลังจากที่มีผลโหวตออกมาคณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ได้มีการรับรองใครแม้แต่คนเดียว นะครับให้เป็นสสแต่เขาก็มีการจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อย นะครับการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเกิดขึ้นในขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ในระหว่างการพิจารณาการทุจริตนะฮะการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมากกว่า 2,000 รายซึ่งมีการร้องเรียนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย แต่จนถึงขณะนี้โดยส่วนใหญ่ก้าวไกลก็มุ่งไปทำการกดดัน นะฮะสว เพื่อหวังจะให้สวมาทำการโหวตให้เพราะจนถึงขณะนี้ยังคงไม่มีเสียงสวเพียงพอที่จะโหวตให้พิธา กลายเป็นนายกรัฐมนตรีแต่การให้สัมภาษณ์ กับสื่อตะวันตก นะฮะโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปที่ มี CNN เป็นหัวหอกสำคัญนะฮะซึ่งก็ได้รับคำชมเชยฮะเพราะว่าหลักคิดของพิธานั้นเป็นนักเรียนที่จบใน ประเทศสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญต้องการให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงเป็นสหรัฐอเมริกาให้มากที่สุด จึงได้รับการยกย่องเป็นพิเศษนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา ร เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ